สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Mewmew วันนี้เราจะมาดูดวงโดยรวมของชาวลัคนาราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบห้า กรกฎาคม ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างชาวเมถุนสบายดีไหมเอ่ย เดี๋ยววันนี้เรามาดูดวงกันเนาะ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวเมถุนด้วยค่ะ รู้จักหน้าไพ่นะชาวเมถุน เหมือนช่วงนี้คุณกำลัง พยายามหาอะไรทำเพื่อกลบเกลื่อนความเศร้าที่อยู่ในจิตใจนะ ช่วงนี้คุณพยายาม ทำตัวให้ยุ่ง ทำงานหาเงิน เยอะๆเพื่อมาดำรงชีพนะ <coughs> ช่วงนี้เหมือนคุณชอบใครบางคนอยู่แล้วไปแอบส่องแอบมองเขาแล้ว รู้ว่าเขามีตัวจริงอยู่แล้ว มันทำให้คุณค่อนข้างเจ็บนะ ช่วงนี้คุณก็ทำบุญทำทานค่อนข้างเยอะด้วยนะ แล้วก็เหมือนแบบอยากให้อะไรอะไรมันดีขึ้นน่ะ คุณมองแบบนั้นนะ เพราะช่วงนี้เหมือนคุณก็รู้สึกว่าตัวเองดวงตกเนาะ แต่ดูอีกไม่นานนะ โชคชะตามันจะเปลี่ยนแปลงอะ พอดวงตกปุ๊บมันก็จะมีขึ้นเนาะ มันมีขึ้นมีลงอยู่แล้วนะ ของแบบนี้ อีกไม่นานดวงก็ขึ้นแล้วล่ะนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายหัวข้อกัน เป็นสุขภาพก่อนเนาะ ขอไพ่ห้าใบให้กับสุขภาพชาวเมถุนด้วยค่ะ สุขภาพนะ สุขภาพกายช่วงนี้ แข็งแรงดี ไม่มีอะไรน่ากังวล สุขภาพใจเหมือนคุณนะกำลัง in love นะ แต่ว่าเป็น in love ที่ไม่ค่อยสมหวังนะ เป็นรักทางเลือก รักเผื่อเลือกอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อยู่ในโหมดที่ค่อนข้างชั่งใจแล้วก็ <coughs> อะไรหลายๆอย่างนะ สุขภาพจิตสุขภาพใจช่วงนี้เลยไม่ค่อยดีนักนะ โอเค เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ เอาละ เดี๋ยวเรามาดูการเงินกันดีกว่า ขอไพ่ห้าใบให้กับการเงินชาวเมถุนด้วยค่ะ อ่าดูจากหน้าไพ่นะการเงิน เหมือนคุณมีครอบครัวคอย support อยู่นะด้านการเงินเพราะฉะนั้นดู ไม่ต้อง กังวลเรื่องอะไรเลยนะ <coughs> คือคุณก็ทำงานก็คือมีรายได้ระดับหนึ่งเนาะแล้วก็มีครอบครัวคอย support อยู่ตลอด ต่อให้เกิดการล้มทางด้านการเงินจริงๆมันก็ล้มบนฟูกอะคือคุณไม่ได้ลำบากอะไรเลยช่วงนี้จิตใจคุณค่อนข้างย่ำแย่นะ กับเรื่องอะไรหลายๆอย่าง ที่ประดังประเดเข้ามาเหมือนคุณมีความกังวลด้านการเงินด้วยนะ เหมือนเงินที่คุณลงทุนไปมันไม่ออกดอกออกผลออกไปทางขาดทุนนะแต่ว่าไม่ต้องห่วงครอบครัว support อยู่ตลอดเพราะฉะนั้น เดี๋ยวก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้นะโอเค ต่อไปเป็นการงานขอไพ่ห้าใบให้กับการงานชาวเมถุนด้วยค่ะ อ่าการงานนะ คือเอางานประจำก่อนช่วงนี้งานประจำก็คือเรื่อยๆเนาะก็คือคุณทำงานหนักนะ เพื่อเก็บเงินนะเก็บเงินเก็บทองจริงๆคุณก็ทำงานในสิ่งที่คุณรักนะแต่คุณก็รู้สึกเหนื่อยกับผู้คนนะ ก็ทนทำไปเดี๋ยวอีกสักพักสิ่งที่คุณทำมันก็จะออกดอกออกผลเองนะ สำหรับใครทำฟรีแลนซ์ธุรกิจส่วนตัวนะ ช่วงนี้ ก็เป็นไปได้เรื่อยๆนะก็มีงานเข้ามาให้คุณทำเรื่อยๆ คุณอยากจะขยับขยายกิจการแต่ดูเหมือนว่าช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมนะ เหมือนอยากจะเพิ่มสาขาอีกสักสาขาสองสาขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่ช่วงนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะก็คือดูดูเอาไว้ก่อนก็ได้นะ โดยรวมก็ไม่มีอะไรน่ากังวลนะเกี่ยวกับการงาน โอเค เดี๋ยวต่อไปเป็นความรักเนาะ ขอไพ่ห้าใบเกี่ยวกับความรักชาวเมถุนด้วยค่ะ อ่าคนโสดเหมือนช่วงนี้คุณกำลังใช้ชีวิตโสดอย่างสุดเหวี่ยงอยู่นะ รู้สึกสนุกกับการเป็นโสดอะ แล้วก็ใช้ชีวิตของคุณนะ มีคนเข้ามาแต่ไม่ถูกใจนะคะ ส่วนคนมีคู่ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง ต่างฝ่ายต่าง ใช้ชีวิตของตัวเองนะ มีเหมือนไม่มี เหมือนคู่ของคุณหรือคุณเนี่ยแหละก็ชอบไปปาร์ตี้กับเพื่อนเนาะ หันหาหันหน้าหาเข้ากันหันหน้าหากันบ้างนะ ใช้เวลาร่วมกันบ้าง ชีวิตรักจะได้ไม่จืดชืดนักนะคะ โอเค จบลงไปแล้วเนาะสำหรับคำทำนายของชาวเมถุน ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กด subscribe ไลค์ คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเวลาลงคลิปจะได้ดูกันใคร คลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ